โอ้โหเลย
เร็วๆ
เออ
เร็ว
มองกล้องหรือมองทะเลหน่อยแม่น้ำแม่น้ำ
เดี๋ยวฟันแห้ง เอา โอ้โหน้ำเต็มเลยไหม
โอ้โห
ใส่ตูด
เก่งเว้ย
อ่ะ
เออ
อ๋อเนนจริงนะเนนขับอยู่ โอ้
ไป
โอ้
ลงไหนอ่ะ
ฝั่งนี้ก็ได้
อ่ะ
เดี๋ยวดีๆนะ
ตู้ตู้ไหนฮะ
เหมือนยวบยับยวบยับใช่ไหม
หลบดีนะ
เดินแล้วมันจะเซเซหน่อยนะ ลงมาแล้วมันเหมือน
เอาอีกอ่ะ
เหมือนเมาขึ้นไหม
เดี๋ยวมาใหม่
ใช่ป่ะไอ้ตรงนี้ป่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่ รับบริจาคนี่ไง
นี่ใช่นั่นแหละค่าไฟ
อ่าใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วอ่าใส่ด้วยเอาไอ้ตาเอาตายี่สิบบาท
เอาเหรียญไหม เหรียญ เอออันนี้อ่ะ ไม่ถึงอีก
ถึงนี่
อ้าวเสีย
อะไรเสีย
เสียแล้วไปไม่ได้แล้วไฟดับ
อ้าว
รอเรือ เขารอเรือ
รอเรือไปก่อน เล่นเสียวไง เล่นเสียว
เขารอเรือ
เล่นเสียว
เข้าตรงไหนอ่ะ ประตูอ่ะ
ยิ่งนั่งกันเยอะด้วย